ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือสองเข้าอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีแบนกว้าง แปดจุดห้า นะคะ หยดน้ำยางปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ออฟโรด ที อี ก้านยกนะคะ เวลค่ะ มีเวลกว้าง แปดจุดห้า สี่ ลูก แล้วก็กว้าง เก้าจุดห้า สี่ ลูกก็มีนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยค่ะนะคะ ด้านในค่ะ ที ซี V Series นะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กหยดน้ำขอบ สิบหก นะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่ ยี่สิบสอง หนึ่งคู่นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ดอกหนาเลยนะคะ หยดน้ำออฟโรดนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac ที อี E Band นะคะ สีดำหยอดแดงค่ะ ล้อสีเดิมเลยนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางไทยดีเซนติ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะนะคะ สวยเหมือนเบิกใหม่นะคะ ล้อสวยไร้รอยเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac ที อี Off Road นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สองห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม เลยค่ะ Off Road ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มาต่อด้านนี้ค่ะ แม็กเวลหลักพันค่ะ อันนี้แม็กเวลล้อเงาๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูก กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงเลยค่ะ นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ ใครชอบใครหานะคะ หน้าหลังกว้างเท่ากันนะคะ แม็กเวลค่ะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะ เป็นออฟลึกอย่างนี้ด้วยค่ะ นะคะ กว้างหน้าหลังเท่ากันเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ หลักพันค่ะ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เก้าจุดห้าสี่ ลูกด้วยนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac เค เอ็ม นะคะ นี่ค่ะ ล้องานนะคะ ยาว กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่น ไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกด้วยค่ะนะคะ Mac เค เอ็ม นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ฝาดุมครบเลย ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ เก้า พันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทได้กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกไม่ล้นนะคะ เดี๋ยวขอไล่ด้านนี้เลย ชุดนี้นะคะแม็กก้านยก เอส ยู วี เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ได้ล้องานหนุ่มเม้งเลยนะคะ นี่ค่ะสีสวยๆค่ะสีเข้มนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางค่ะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ฝาครบเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กก้านยก เอส ยู วี เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงนะคะ ก็คือล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ รัดด้วยยางนิโตะปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ดอกยางยังแน่นอยู่นะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี สีดำหยอดขาวนะคะ รัดด้วยยางโตโยปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ ยางโตโยใช้ยาวๆเหมือนกันนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ยางโตโยดอกแน่นๆนะคะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ Mac V Series นะคะ ใครหานะคะ รอบที่แล้วจัด หก รูนะคะ รอบนี้จัดให้ ห้า รูค่ะ Mac V Series ห้า รูนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ล้อ V Series ใส่ล้น ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ จัดให้เลยนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ได้ล้อใหม่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้ค่ะ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ราคาชุดนี้บอกเลยสุดคุ้มนะคะ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด จัดโปรไปเลยค่ะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกการันตีเลยไม่ล้นแน่นอนนะคะ ยางสวยๆเหมือนเบิกใหม่แบบนี้ค่ะ จัดให้มีหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ เอาไปราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อรถเก๋งก็มีนะคะ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ล้อรถเก๋งสี่ลูกนะคะ มีให้เลือกนะคะ นี่ค่ะ นั่นนี้ค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ การยก เอส ยู วี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ เอาไปเลยยางโตโย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ แล้วก็มีสีเทากันค่ะ การยก เอส ยู วี สีเทากัน ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคา แล้วก็มีล้อกุ๊กไก่ค่ะนี่ค่ะสีบอลนะคะกุ๊กไก่ล้องาน เจ พี ค่ะมีรับประกันนะคะเอาไปล้อใหม่แกะกล่องกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยางเปอร์เซ็นต์ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ราคาค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้ Mac เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะกว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นนะคะล้อใหม่แกะกล่องค่ะ นะคะชุดนี้ค่ะ ล้องาน ดี ทู ค่ะ ซี พี ศูนย์สามห้า นะคะล้องาน ดี ทู ค่ะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะอันนี้เป็นมือสองนะคะราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเวลยางนิโตออฟลึกเงาเงายางนิโตปี ยี่สิบ นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอ็น ห้า อาร์ เอส อาร์ ออฟลึกอย่างนี้เลยยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ค่ะเบอร์ยางชุดนี้เอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ หูล้อสวยๆยางสวยๆเลยปี ยี่สิบเอ็ด สองห้าห้า ห้าสิบแปด เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก้านยก เอส ยู วี สีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับรถตัวเตี้ยอยากใส่ก้านยกนะคะยางเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด สี่เส้นค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทอันนี้ อาร์ อี สามสิบ นะคะใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทอันนี้ แม็กเวล ค่ะล้อเงาเงาออฟลึกเลยอันนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวล ออฟลึก เอส อี สามเจ็ด ค่ะอันนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทจะเป็นกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ แม็กเวล ยางปี ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล เอ็น ห้า อาร์ เอส นะคะล้องานหนุ่มเม้งยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะอันนี้ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล ออฟลึกยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้ แม็กเวล ออฟลึกยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ด้านในค่ะเดี๋ยวมาไล่ด้านในให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ราคา สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย ก็มีนะคะอันนี้ Mac ที อี สามเจ็ด ค่ะยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองเก้าห้า สามห้า สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ ที อี สามเจ็ด ค่ะเอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ Mac อาร์ พี เอฟ วัน ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะพร้อมยางด้วยนะคะเอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวล ค่ะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ แม็กเวล หก รูชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ ห้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ค่ะ อันนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้แม็กเวลค่ะ ล้องามหนุ่มเม้งยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยางสวยมากนะคะ ชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ปี ยี่สิบสอง ค่ะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็ก อาร์ ที จี งานเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะคะ เนี่ยค่ะ ยางนิโตะนะคะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้องานเลนโซ่ ชุดนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพอค่ะ นะคะ ด้านนี้นะคะ อันนี้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ค่ะ พร้อมยางเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ แม็กเวล ล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกล้อเงาเงาเลยค่ะ นะคะ อันนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวล ยางปี ยี่สิบเอ็ด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ อันนี้ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวล ออฟลึก อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ค่ะ ออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวล ล้องาน เจ พี ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวล ยางบางนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวล ลายเหมือนดอกไม้นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ อันนี้ ราคาอยู่ที่ อันนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ที อี สามเจ็ด ค่ะ ล้องานโปรแม็กยางตีแถมนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลฟาสเก้าค่ะ สีดำขอบทองนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ใครชอบแนวนี้นะคะ สไตล์นี้ใส่หล่อๆเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวลออฟลึก ยาง สองหกห้า หกสิบ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ ใส่รถ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีอีกนะคะ เดี๋ยวไล่ราคาให้ค่ะ อันนี้ แม็กเวล ค่ะ ห้ารูนะคะ ยาง สองห้าห้าห้า ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ล้อเงาเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที อี ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ นะคะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ ที อี ยาง สองห้าห้า ห้าห้า นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท อาร์ พี เอฟ วัน ยางบางนะคะ อันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเลนโซ่นะคะ ดี วัน เอส อาร์ ล้อเลนโซ่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวล ยาง สองหกห้า หกสิบ ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ที อี สีบอล สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี ที อี สีน้ำตาล อันนี้ก็เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ด้านนี้ยังมีอีกนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ยังมีอีกนะคะ อยู่ฝั่งนี้ยังมีล้อเปล่าก็มีนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นก้านยก เอส ยู วี ยาง สองห้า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  ปี ยี่สิบสอง ค่ะสำหรับคนอยากใส่ก้านยกนะคะ แต่ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ อันนี้ใส่ได้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก้านยก เอส ยู วี ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มี ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะสำหรับล้อเปล่าก็มีนะคะ มีมือสองแล้วก็ล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้านยกนะคะ มีสีดำสีเทากันนะคะ ล้อใหม่แกะกล่อง ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีนี่ค่ะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า สเปคไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะ ลายประมาณนี้เลยนะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ไม่ล้นนะคะ ล้อเปล่านะคะ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ ยางค่ะ สองสี่สองเจ็ด นะคะ ยางเปล่า หกพันเก้าร้อย บาท สองหกสี่สิบสี่เส้นนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ล้อเปล่ามือสองก็มีนะคะ อาร์ อี นะคะ อย่างนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท อาร์ อี ห้า รูนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท ซี อี นะคะ ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ อาร์ พี เอฟ วัน ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเวลค่ะ เงาเงาเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย เอาไปเลยนะคะ ล้อเวลหกรูนะคะ ล้อเงาเงาอย่างนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท Mac อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะ อาร์ พี เอฟ วัน สามพันเก้าร้อย บาท เอาไปเลยค่ะ อาร์ พี หกรูนะคะ พี อี สีบอลอย่างเงี้ยค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ เอาไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็มี อาร์ อี กว้าง แปดจุดห้า ค่ะ ล้อเปล่านะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ล้ออยู่ที่ล้อกว้าง แปดจุดห้า ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กเวล เอ็น ห้า ค่ะ ออฟลึก ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็แม็กเวลออฟลึกค่ะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นล้องาน ดี ทู นะคะ มีฝานะคะ ล้องาน ดี ทู มีฝานะคะ อันนี้มีฝา ที ซี นะคะ ล้อเปล่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ล้อเปล่านะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ล้องาน ดี ทู ค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลุนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ด จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลุนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยค่ะนะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลุนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ